ดูดวงรายปักษ์ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีธนู ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคม ทางด้านการงาน เป็นช่วงที่ถ้าหากทำงานคนเดียว งานอาจไม่ค่อยเดินหน้าสักเท่าไหร่ แต่ต้องมีหัวหน้าหรือคนที่มีประสบการณ์เข้ามาช่วย จะทำให้งานเดินหน้าได้ไว และสำเร็จได้มากขึ้น นอกจากนี้อาจต้องระวังว่าคนในทีมจะทำงานผิดพลาดอีกด้วย ทางด้านการเงิน ปักนี้จะเริ่มเครียดในเรื่องเงินมากขึ้น เพราะค่าใช้จ่ายเยอะมากกว่าเดิม นอกจากนี้ต้องวางแผนการเงินให้มาก อาจไม่ได้ใช้เงินตามใจเหมือนที่ผ่านมา แต่ถือว่ายังไม่ถึงขั้นเงินขาดมือ ทางด้านความรักสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจเข้ามาในช่วงนี้ แต่ถ้าหากมีคนที่ชอบอยู่แล้ว มีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเขามากขึ้น ส่วนคนที่มีคู่เป็นช่วงที่คนรักจะเก็บตัวอยู่กับเรื่องทุกข์ของตัวเอง ซึ่งคุณต้องใส่ใจเขาให้มากขึ้นทางด้านสุขภาพระวังไมเกรน